จบแล้วยุคทองการค้าปลีกค้าส่งประเทศไทย ย้อนหลังไปสมัยก่อนชื่อของสำเพ็งและประตูน้ำคือแหล่งรวมสินค้าที่ใครอยากได้อะไรก็ไปได้เลย ของเยอะของถูกเปรียบเสมือนเป็นศูนย์กลางตลาดค้าส่งค้าปลีกขนาดใหญ่ของกรุงเทพที่มีสินค้าแทบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเขียนของเล่น gift shop หรือแม้แต่เสื้อผ้า สมัยนั้นย่านสำเพ็งผู้คนหนาแน่นเดินเบียดเสียดกันทั้งคนไทยและคนต่างชาติ เช่นเดียวกับประตูน้ำที่คับคั่งไปด้วยผู้คนพ่อค้าแม่ค้าขายดีกันตลอดทั้งวันโดยเฉพาะประตูน้ำในอดีตถือว่าเป็นศูนย์รวมธุรกิจเสื้อผ้าการเมนต์เพื่อส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของไทยทำรายได้เข้าประเทศแต่ละปีสูงมากแต่ภาพที่ปรากฏในวันนี้ทั้งสำเพ็งและประตูน้ำแตกต่างจากในอดีตอย่างสิ้นเชิงถึงขนาดที่พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าเหงาและซบเซาที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสองย่านการค้าทำเลทองที่ปัจจุบันแทบถูกดองคนเดินน้อยกว่าที่เคยผม X ในรายการ ThaiFranchise Today จะเล่าให้ฟัง ถ้าดูข้อมูลจากพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ย่านสำเพ็งและประตูน้ำต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าลูกค้ามาเดินซื้อสินค้าน้อยมากวันเสาร์อาทิตย์หรือวันปกติแทบไม่ต่างกันจะมีลูกค้าเพิ่มมาบ้างก็ช่วงวันหยุดยาวส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่เดินมาแบบเจาะจงซื้อลูกค้าขาจรนานๆจะมาทีร้านที่เปิดมานานถือว่าพออยู่ได้หลักๆมาจากลูกค้าเก่าที่ซื้อไปขายต่อสินค้าที่ยังขายได้ส่วนใหญ่เป็นเสื้อยืดและยูนิฟอร์มแต่ที่ขายไม่ได้เลยและยอดตกลงไปมากคือกลุ่มเสื้อผ้าแฟชั่นเนื่องจากเป็นสินค้าที่คนส่วนใหญ่มองว่าไม่จำเป็นเศรษฐกิจแย่นักท่องเที่ยวหายรายได้หดส่วนภาพจำจากอดีตก็คงเอามาใช้ในตอนนี้ไม่ได้นะครับจากที่เมื่อก่อนเราจะเห็นนักท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอยกันอย่างสนุกมือแต่เดี๋ยวนี้ด้วยปัจจัยหลายอย่างทั้งต้นทุนสินค้าที่เพิ่มขึ้นภาวะเศรษฐกิจที่มีผลทั่วโลกทำให้นักท่องเที่ยวระมัดระวังในการใช้จ่ายข้อมูลจากผู้ที่เปิดร้านค้าในพระที่นั่งนั้นบอกว่าแม้นักท่องเที่ยวจะยังคงมีอยู่บ้างแต่ส่วนใหญ่เป็นแค่มาเดินเที่ยวเท่านั้นดังนั้นภาพคนเดินที่อาจดูว่าเยอะไม่ได้สะท้อนถึงยอดขายที่มากขึ้นตามไปด้วยยิ่งช่วงเดือนไหนที่มีกลุ่มนักท่องเที่ยวน้อยภาพรวมของยอดขายก็ทรุดหนักตามไปด้วยทีมงาน ThaiFranchiseCenter ได้สำรวจรายได้ของพ่อค้าแม่ขายในสำเพ็งพบว่ายอดขายหายไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แถมบางวันถึงขั้นขายไม่ได้เลยสักบาทก็มีพ่อค้าแม่ขายที่ยังเปิดร้านอยู่บางทีก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับแค่ขอให้พอขายได้บ้างก็ยังดีวันละ สามร้อย ห้าร้อย ก็เอาแค่พอให้มีกินไปวันๆซึ่งแตกต่างจากสมัยก่อนที่ไม่ถึงชั่วโมงก็ขายได้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทในขณะที่ร้านที่เปิดมานานร้านเก่าๆยอดขายก็ตกลงจากหลักแสนบาทเหลือแค่หลักพันใครที่สายป่านยาวหน่อยก็อยู่ได้นานส่วนใครที่สายป่านสั้นหาเงินมาหมุนไม่ทันก็ต้องแยกย้ายเลิกกิจการไปทุกวันนี้ร้านค้าเริ่มหายไปมากกว่า สามสิบ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และน่าจะมีการทยอยปิดตัวอีกเรื่อยๆ ค่าเช่าสูง Landlord ไม่ง้อเพราะมีคนต่อคิวขอเช่าพื้นที่อยู่เรื่อยๆ ทีมงาน ThaiFranchiseCenter สัมภาษณ์เจ้าของธุรกิจในศูนย์การค้า Platinum Fashion Mall ซึ่งเป็นห้างค้าส่งสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในไทย มีผู้ประกอบการมากกว่า สองพัน ร้านค้า ในช่วงโควิด สิบเก้า นั้นมีมาตรการช่วยเหลือ ลดราคาค่าเช่าทำให้พออยู่ได้ แต่หลังจากหมดโควิด ค่าเช่าก็เริ่มปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงตอนนี้ค่าเช่าประมาณ แปดหมื่น ถึง สามแสน บาทต่อห้อง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับทำเลที่ตั้งในแต่ละชั้น อย่างห้องในชั้นล่างนั้นค่าเช่าจะสูงกว่าห้องในชั้นบนเป็นต้น เรื่องค่าเช่านั้นถือเป็นเหตุผลหลักที่ผู้ประกอบการที่สายป่านไม่ยาวพอสอบปิดร้านเลิกกิจการ และถ้าไปดูเสียงสะท้อนของพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ก็ยิ่งชัดเจนว่านี่คือวิกฤตของตลาดค้าปลีกในเมืองไทยจริงๆ ยกตัวอย่างนะครับ ร้านขายกระเป๋าแห่งหนึ่งในย่านสำเพ็ง ให้ข้อมูลว่ายุคที่รุ่งเรืองที่ร้านขายกระเป๋าซึ่งผลิตเองโดยใช้วิธีการจ้างช่างชาวไทยให้ตัดเย็บ แต่ปัจจุบันขายแค่กระเป๋าอย่างเดียวยังอยู่ไม่ได้เลยเพราะมีพ่อค้าแม่ค้าคนจีนเข้ามาขายตัดราคา ทำให้ต้องไปหาสินค้าอื่นมาขายควบคู่ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมากนักนะครับ แถมยังต้องลงทุนเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว สินค้าอื่นก็ได้รับผลกระทบไม่ต่างกันนะครับ เช่น แม่ค้าร้านจำหน่ายเคสมือถือ และอุปกรณ์อะไหล่ ดี ไอ วาย ในตลาดสำเพ็งนั้นให้ข้อมูลว่าลูกค้าที่เคยมาเดินซื้อของในตลาดสำเพ็งหายไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สังเกตง่ายๆ ในวันเสาร์อาทิตย์คนจะเบียดกันแน่น แต่ตอนนี้บางตามาก นอกจากคนมาเดินน้อย ส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยซื้อของอีกด้วย ว่ากันว่าเราเข้าสู่ยุคคนขายเยอะกว่าคนซื้อ ผลพวงที่เป็นลูกโซ่ตามมาอันเกิดจากพลังโซเชียลนั้น ยิ่งมีข่าวว่าสำเพ็งหรือประตูน้ำเงียบเหงา ก็ยิ่งทำให้ซบเซาเงียบเหงาหนักขึ้นไปอีก ทั้งภาพข่าวและการสื่อสารที่ออกไปยิ่งตอกย้ำให้คนไม่อยากมาเดินมากขึ้น กลายเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดของผู้ประกอบการอย่างมาก อันที่จริงพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ หลายร้านปรับตัวมากขึ้น โดยเฉพาะการไลฟ์สดเพื่อขายสินค้า ปัจจุบันเราจะเห็นว่ามีหลายร้านที่ใช้วิธีนี้โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อกระตุ้นยอดขายให้ได้มากที่สุด ปัญหาของตลาดค้าปลีกที่เหมือนจะหมดยุคทองไปแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ประตูน้ำหรือสำเพ็งนะครับ ลองไปเช็คดูตลาดค้าปลีกอื่นๆก็ได้ ซึ่งได้รับผลกระทบไม่ต่างกัน เช่น ตลาดโบเบ พ่อค้าแม่ค้าพูดตรงกันว่ายอดขายหายไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหนจะต้องแบกรับค่าเช่า ต้นทุนสินค้าที่เพิ่มขึ้น สวนทางกับรายได้ที่ลดลงอย่างน่าใจหาย โดยเฉพาะตลาดค้าส่งตามแนวชายแดนที่เงียบอยู่แล้วก็กลายเป็นเงียบหนัก หลังจากที่มีมาตรการปิดด่านตอกย้ำว่าหมดแล้วจริงๆกับการเป็นยุคทองของตลาดค้าปลีกชื่อดังของไทยในย่านต่างๆ แม่น้ำเปลี่ยนทิศ ธุรกิจเปลี่ยนไป โลกใหม่ไม่เหมือนเดิม ช่องทางจำหน่ายเปลี่ยนไป พฤติกรรมผู้ซื้อเปลี่ยนแปลง ต้องยอมรับว่าการซื้อของออนไลน์นั้นเข้ามาเปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อของลูกค้า ซึ่งส่วนใหญ่เน้นสะดวกไม่อยากเดินทาง ไม่ต้องวุ่นวายกับการหาที่จอดรถ ส่งผลให้สำเพ็งนั้นไม่ตอบโจทย์เหมือนในอดีตที่ผ่านมา ดังนั้นเราจะเห็นบางร้านตั้งกลุ่ม ไลน์ หรือ Facebook Group ขึ้นมา หากมีสินค้าใหม่ก็จะโพสต์ลงในกลุ่ม และถ้าใครสนใจ ก็ไลน์สั่งซื้อมา มีบริการจัดแพ็คส่งไปให้ถึงที่ เวลาคนอยากได้สินค้าอะไรก็เริ่ม search ที่ Google ค้นหาร้านที่ถูกใจ เช็คข้อมูลราคา ความน่าเชื่อถือ ติดต่อซื้อโดยตรงกับผู้ขายได้ทันที ทำให้จำนวนลูกค้าที่ต้องเดินทางมาถึงย่านสำเพ็งและประตูน้ำนั้นลดลงอย่างมาก เพราะออนไลน์สามารถตอบโจทย์ได้แทบทุกอย่าง ทั้งความสะดวกและราคาของคู่แข่ง โดยเฉพาะการซื้อผ่านแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซตัวกลางอย่างเช่น Shopee Lazada TikTok และ Temu ซึ่งตัวกลางเหล่านี้ไม่ได้เป็นของประเทศไทยเลยนะครับ ถือเป็นการเปลี่ยนเกมค้าปลีกแบบเดิมอย่างสิ้นเชิง แพลตฟอร์มเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นตัวกลางออนไลน์เชื่อมต่อระหว่างผู้ขายและผู้ซื้อโดยตรง ทำให้ร้านค้าขายของได้โดยไม่ต้องมีหน้าร้านจริง ขณะเดียวกันสามารถเปรียบเทียบราคาอ่านรีวิว ดูรูปสินค้าและสั่งซื้อได้ในไม่กี่คลิก พร้อมระบบจัดส่งถึงบ้าน เมื่อรวมกับโปรโมชั่นหนักๆอย่าง Double Day ลดราคา เก้าจุดเก้า ส่งฟรี โค้ดส่วนลด และการชำระเงินแบบปลอดภัย ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องไปเดินหาของเองอีกต่อไป เพราะปัจจุบันลูกค้าไม่ได้เดินเข้าร้าน แต่กำลังหาร้านในมือถือแทน คู่แข่งรอบด้าน ทุนจีนกว้านเรียบ ผลกระทบโดยตรงนะครับ โดยเฉพาะย่านประตูน้ำเมื่อกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่จากมณฑลเจ้อเจียงประเทศจีน นำเสื้อผ้ามาขายเอง และก็มีอีกหลายกลุ่มบริษัทที่สั่งผลิตจากโรงงานโดยตรง มาขายในย่านประตูน้ำ พูดง่ายๆว่าต่อท่อตรงจากจีนสู่ไทยในราคาที่ถูกกว่าร้านอื่นๆหลายเท่าตัว พ่อค้าแม่ค้าคนไทยสู้ไม่ได้แน่นอน หรือย่านสำเพ็ง ปัจจุบันมีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าคนจีนเข้ามายึดครองพื้นที่เพื่อค้าขายกันมากขึ้น ซึ่งพวกนี้สามารถเจรจากับโรงงานผู้ผลิตในจีนได้โดยตรง เพื่อนำสินค้าเข้ามาขายในราคาที่ถูกกว่า เพราะสั่งผลิตในจำนวนมากหรือ Economic of Scale ยิ่งสั่งซื้อมากราคาก็ยิ่งถูกลง เรียกได้ว่าจีนขายแข่งกับไทยในถิ่นประเทศไทยโดนต้นทุนค่าเช่ากินหมด กำลังซื้อลดลงอย่างน่าใจหาย Big Player มีความสัมพันธ์กับทุนจีน เพราะคนจีนที่เข้ามาเปิดร้านค้าขายนั้น มักเสนอค่าเช่าที่สูงกว่าคนไทย ห้าถึงสิบ เท่า เช่น ย่านสำเพ็งก่อนโควิด สิบเก้า ราคาค่าเช่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ก็ปรับเพิ่มเป็น สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท หรือโซนอาคารพาณิชย์จาก เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ก็กลายเป็น หนึ่งแสน ถึง ห้าแสน บาท เมื่อต้นทุนค่าเช่าที่สูงขึ้นแต่ยอดขายรายได้ไม่สูงตาม ก็ทำให้ร้านค้ารายย่อยส่วนใหญ่ไปต่อไม่ได้ ผลกระทบจากเศรษฐกิจที่รายได้ของคนส่วนใหญ่นั้นไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่กลับสวนทางกับรายจ่ายที่มากขึ้น ทั้งต้นทุนการผลิต ต้นทุนวัตถุดิบปรับเพิ่ม ราคาสินค้าจึงจำเป็นต้องปรับตามผู้บริโภคไม่มีกำลังซื้อ แม้ว่าพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่จะพยายามแก้ปัญหาในทุกวิถีทางเพื่อกระตุ้นยอดขาย ทั้งจัดโปรโมชั่นบ้างแล้ว ลดแลกแจกแถมบ้างแล้ว ทำการตลาดผ่านโซเชียลบ้างแล้วล่ะ แต่จากหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องกันก็ทำให้ยอดขายนั้นไม่ได้เพิ่มขึ้นตามไปด้วย ร้านทั้งหลายก็ต้องจำใจปิดตัวและเลือกไปหารายได้จากธุรกิจอื่นแทน ท้ายสุดนี้ทุกเหตุผลล้วนสนับสนุนว่าทำไมยุคทองค้าปลีกค้าส่งในไทยจึงมาถึงจุดจบแม้ว่าย่านสำเพ็งหรือประตูน้ำในทุกวันนี้จะไม่ได้หายไปอย่างสิ้นเชิง แต่ภาพจำในอดีตถึงตอนนี้ก็แตกต่างกันอย่างมาก ไม่เฟื่องฟูและไม่สร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไป ทางรอดของผู้ประกอบการในยุควิกฤตนี้คือการบริหารจัดการต้นทุนให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด อันไหนไม่จำเป็นให้ตัดทิ้งไป เพื่อลดต้นทุนสินค้าต่อหน่วยให้เยอะที่สุด จากนั้นเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงลูกค้าซึ่งมีหลายวิธีนะครับ เหนือสิ่งอื่นใด หากหวังเพิ่มยอดขายจริงๆ ต้องมองถึงการต่อยอดสินค้า สร้างแบรนด์ พัฒนาธุรกิจให้แตกต่างจากคู่แข่ง และพูดกันแบบตรงๆ ไม่ได้โลกสวยนะครับ อย่าฝากความหวังไว้กับการช่วยเหลือจากภาครัฐ เพราะท้ายสุดแล้วธุรกิจของคุณนั้นจะรอดหรือไม่ขึ้นอยู่กับคุณที่ต้องลงมือทำเองให้ดีที่สุด ใครที่มีประสบการณ์บาดเจ็บหนักหน่วงในช่วงการค้ารอบนี้ แสดงความคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันมาเยอะๆนะครับ
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด